ครับสวัสดีครับวันนี้สายชลสรรหาแดกนะครับเรามาที่ วัดมูล คลองห้านะครับธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้พามาชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะอันนี้เป็นกะเพราเป็ดนะครับ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วก็มาทำบุญกันนะครับแล้วก็จะมานั่งกินอาหาร เคยชิมที่นี่แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับในเรื่อง เป็ดนะฮะก็มาดูอันนี้เป็นกะเพราเป็ดนะครับ อือหือ ก็ รสแบบกะเพราก็จะออก ออกเผ็ดนะฮะออกเผ็ดถ้าสำหรับคนที่ชอบเผ็ดนะครับถึงบอกว่าอร่อยเลย นะแต่ตัวเองไม่ค่อยได้กินเผ็ดเท่าไหร่นะครับ มาดูอ่าอันนี้เป็นสั่งมาเป็นเกาเหลาเป็ดนะครับ ยังไม่ได้ปรุงนะฮะ โอ้โห เรียกว่าผมว่าไม่ต้องปรุงเลยนะ ถ้านอกจากว่าใครชอบอ่าที่ชอบเผ็ดนะครับใครชอบเผ็ดก็ก็จะ เติมในส่วนเผ็ดแต่ถ้าใครอ่าไม่เน้นรสจัดอย่างใดอย่างหนึ่งนะผมว่า อือหือ ผมว่าใช้ได้อ่ะเป็นเป็นอีกเป็นอีกร้านหนึ่งที่ที่บอกว่าอ่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะต้องต้องที่นี่เลยนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดวัดมูลนี่มาดูใกล้ๆนะครับ มาดูเห็นไหมฮะเนื้อเป็ดล้วนๆนี่มาชมนี่เห็นไหมฮะ นี่เขาให้เป็ดแบบเป็ดจริงๆนะอันนี้เป็นเกาเหลานะนี่แล้วก็จะมีเลือดมา นี่ โอ้โหยังไงก็ขอฝากไว้เลยนะครับของดีเมืองปทุมนะครับอันนี้เป็นของดี นะครับ ของ เทศบาลเมืองบึงยี่โถนะครับ ฝากไว้เลย ว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดวัดมูลนะครับอยู่ เส้นธัญญะนะครับจังหวัด ปทุมธานียังไงก็ขอฝากไว้ด้วยคลิปนี้ บายบายสำหรับสายชลสรรหาแดกสวัสดีครับ